สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้นะคะก่อนที่เราจะทำแบบทดสอบที่ครูให้ทำใน Google Form นะคะครูจะให้นักเรียนดูเฉลยครั้งที่แล้วนะคะ ที่ครูสอนเราไปนะคะ ดูเฉลยก่อนว่าเราจะตอบว่ายังไงนะคะ ซึ่งนักเรียนเข้าใจค่อนข้างจะเข้าใจคลาดเคลื่อนนิดหนึ่งนะลูกนะอ่ะทีนี้เรามาดูนะคะ ข้อที่1นะคะ ดูที่ข้อที่1ก่อนเลย ข้อที่1เขา ให้เข็มยาวมันชี้ไปที่เลข8เพราะฉะนั้นครูสอนครั้งที่แล้วนะคะ ฝั่งนี้นะคะก็คือฝั่ง to to แปลว่า ถึงนะคะฝั่งนี้เป็นฝั่ง past past แปลว่าผ่าน ถูกไหมคะ ฝั่งนี้ to to ถึง อีกกี่นาทีจะถึงนะคะ ถึงอะไรดูเข็มยาวทีนี้ เข็มยาวเข็มสั้นตัวนี้มันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ มันจะถึงเท่าไหร่คะ มันจะถึง 10 เพราะฉะนั้นอีกกี่นาทีก็นับไป 5 10 15 20 อีก 20 นาทีจะถึง 12 และก็เป็นชั่วโมงที่ 10 เพราะฉะนั้นก็ต้องตอบเป็น it's 20 ถึงก็ to to อะไรคะ to 10 นะนี่คือข้อที่ 1 นี่คือเฉลยข้อที่ 1 มีใครถูกบ้างไหมเอ่ยนะคะครูอาจจะอัพข้อมูลผิดไปแล้วก็นักเรียนก็เลยบางคนตอบไม่ได้เนาะเดี๋ยวอันนี้ทำลงสมุดนะคะ แล้วก็ถ่ายภาพมาเพิ่มเติมนะคะครูจะได้ให้คะแนนเนาะในส่วนของเรื่องนี้มาดูข้อ 2 ค่ะ ข้อ 2 ดูเข็มยาวก่อน เข็มยาวชี้เลข 4 นะคะ เข็มยาวชี้เลข 4 นะคะ เพราะฉะนั้นอยู่ฝั่งไหนคะ อยู่ฝั่ง past ก็คือฝั่งผ่าน ผ่าน ผ่านเท่าไหร่คะ ดูเข็มสั้นค่ะ ผ่าน 5 ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นผ่าน 5 ไปแล้ว 20 นาที 5 4 20 ถูกไหมคะ ผ่าน 5 ไปแล้วเนี่ย 20 นาที พอเวลาเขียนก็ตอบว่า it's 20 ใช่ไหมคะ 20 ก็คือ 20 20 past past อะไรคะ เนี่ย past 5 นี่คือคำตอบของข้อที่ 2 นะคะ ต่อมาข้อที่ 3ยาง่ายเลยค่ะ เข็มยาวชี้ที่เลข 12 เมื่อไหร่ก็ตามที่เข็มยาวชี้เลข 12 จะเป็น O อะไรคะ o'clock จะเป็น o'clock นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบได้เลยอะไร o'clock คะ It's 1 o'clock จบด้วยจุด full stop นะคะต่อมามาที่ข้อ 4 ค่ะ ข้อ 4 เข็มยาวชี้เลข 8 อีกแล้ว อยู่ฝั่งนี้คือฝั่ง past หรือฝั่ง to อยู่ฝั่ง to นะคะ อีกกี่นาทีจะถึงตรงนี้ อีกกี่นาทีคะ ก็นับไป 5 10 15 20 อีก 20 นาที ที่จะถึง ถึงอะไร ถึงอะไรคะ ถึง 9 เพราะฉะนั้นตอบ it's 20 It's 20 to ถึงอะไร to 9 จุดค่ะ จบแล้ว ข้อ 5 เหมือนเดิมเลย เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเลยคะ It's 20 to อะไรคะ to eight e i g h t นะคะ จุด ต่อไปข้อ 6 ค่ะ ข้อ 6 เข็มยาวชี้เลข 4 อยู่ฝั่ง past เพราะฉะนั้นก็เป็น 5 10 15 20 ใช่ไหมคะ 20 นาที ผ่านอะไรมา 20 นาที ผ่านอะไรคะ เข็มสั้นอยู่ตรงนี้ ผ่านเลขอะไร 2 เพราะฉะนั้นผ่านเลข 2 มาแล้ว 20 นาที ก็จะเป็น it's 20 past แปลว่าผ่าน past two จุดค่ะ นี่คือคำตอบของข้อที่ 6 ข้อที่ 7ทำได้ไหม ข้อที่ 7 มา เข็มยาวชี้เลข 12 แน่นอนต้องเป็น o'clock เป็น o'clock เป็น o'clock แล้วไง เข็มยาวชี้เลข เข็มสั้นชี้เลขนี้เป็นชั่วโมงเท่านั้น เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ it's 9 o'clock โอเคนะคะ ต่อมาข้อที่ 8 ค่ะ เข็มยาวชี้เลข 8 เหมือนเดิมนะคะ เข็มยาวชี้เลข 8 เหมือนเดิม ก็เลยเป็น 20 และอยู่ฝั่ง to ที่มันจะถึงเท่าไหร่ จะถึงเท่าไหร่ จะถึง 5 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น it's 20 twenty to ถึงเท่าไหร่คะ ถึง 5 ค่ะ to 5 จุดค่ะ โอเค ต่อมาข้อ 4 ค่ะ ข้อ 4 กี่โมง It's เป็น o'clock อยู่แล้วใช่ไหมคะ It's กี่โมงคะ 4 o'clock เนี่ย 9 ข้อนะคะ ลองเช็คดู และใครที่ผิดนะคะ แก้ไขไฟล์นะคะ ที่ถ้าใครทำไม่ได้ก็อัพรูปไปนะคะ ถ้าใครแก้ไขไฟล์ได้ที่ครูแอปอัดให้ก็แก้ใหม่ซะให้ได้คะแนนเต็มนะคะ แล้วก็ทำ Google Form เพื่อเป็นแบบทดสอบต่อไป โอเคค่ะ